มาว่ะ แผนว่ะ วันนี้มาดูแผนกันบ้างครับ สี่ สี่ สอง แบบเปิดจนหัวพังอ่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้ stream สองครั้งนะ แผนอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ stream สองวัน แล้วก็ผม cap มาเป็นภาพแล้วกันนะ cap มาเป็นภาพครับ อันนี้ไอไอไอในภาพเนี่ยเป็นอันที่แก้ไขล่าสุดครับ ก็เป็นแผนแท็กติกแท็กติกนักเตะครับ สี่ สี่ สอง เปิดจนหัวพังอ่ะ เปิดจนหัวแดงอ่ะ ไม่แดงไม่เลิกครับผม แล้วก็ก่อนจะไปดูจังหวะต่างๆ ผมจะต้องบอกก่อนว่าจะต้องมีคนถามแน่นอนว่า รูปนักเตะทำยังไง ส่วน มุมกล้อง F อะไร เออ มุมกล้อง เอฟ แปด ครับ ผมใช้ เอฟ แปด ส่วนรูปนักเตะเนี่ย วิธีทำอ่ะ ไป search ใน YouTube ได้ มีเยอะแยะ แล้วก็ภาพเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสำหรับนักเตะเชลซีอ่ะ เข้าไปเอาในเพจได้นะ ผมโพสต์ไว้ให้ในเพจสำหรับสายเชลซีนะ ส่วนตัวอื่นๆก็ไปหากันเอาไม่ยากนะสำหรับรูปนักเตะครับ พิมพ์ไปใน Google ก็เจอละ มาดูแผนดีกว่านะ คือต้องบอกว่า ผมไม่ค่อยได้ทำแผนเยอะเหมือน FIFA Online สาม ก็เพราะว่าหนึ่งเลยแผนเนี่ยสามารถส่องสำหรับคนที่อยู่top top rank ได้สบายๆนะ แล้วก็ ส่วนแท็กติกคือมันดูได้ละเอียดอะพวกแผนนะก็เลยไม่ได้ทำครับ และอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้เล่นเยอะเท่า FIFA Online สามนะ แต่ก็ยังถือว่าเล่นเยอะอยู่นะ แล้วก็ช่วงนี้ด้วยนะ คือผมอยู่ rank ไม่ ไม่ใช่แชมเปี้ยนอะ มานานมากเว้ยจนแบบเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย มันต้องเอาหน่อยวะพอขึ้นไปอยู่สูงๆเนี่ยผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าสไตล์ที่ผมชอบเนี่ยก็คือต่อบอลทะลุช่องครองบอลอะไรเงี้ย มันไม่ work ว่ะ เล่นยังไงอะเล่นยังไงก็ไม่ work ว่ะ ต่อบอลแทบตายโดนเปิดมง เละอย่างเงี้ยก็ ไม่ไหวนะ คือถ้าเกิดถ้าเกิดคิดง่ายๆ ถ้าเกิดเราอยากขึ้น rank เนี่ย เปิดมงเนี่ย มันต้องอ่ะ มันต้องใช้ครับผม เปิดมงยิงไกลอะไรที่มันเป็น meta ที่เรียกได้ว่า คนเขาเล่นกันเราก็ต้องเล่นนะ เราจะต้องหยุดคำถามที่มีไม่ที่มีไว้ว่าประมาณว่า โอ้ เมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกเปิดมงกันวะ เมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกยิงไกลกันวะ มันต้องเปลี่ยนเป็นคำถามที่ว่า เมื่อไหร่อ่ะมึงจะเริ่มเปิดมง เมื่อไหร่มึงจะเริ่มยิงไกล เริ่มเถอะ มันเล่นง่ายแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีเนี่ย คือมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย แค่ต่อบอลออกริมเส้น พยายามต่อบอลออกริมเส้น แล้วมันจะมีจุดหนึ่งคือคือถ้าเกิดเราเปิดบ่อยๆอ่ะ แล้วเวลากองหน้าเราวิ่งอ่ะ เราจะเริ่มสังเกตเราเอ้ย ถ้ามันวิ่งอย่างเงี้ย แล้วจังหวะนี้เปิดปุ๊บอะโค้งเข้าหัวแน่ๆ อ่า คือถ้าเกิดเราเล่นบ่อยๆนะ ก็จะรู้มุมเปิดครับ ซึ่งผมเล่นเปิดโหม่งใครติดตามมานานเนี่ยจะรู้ว่าผมเล่นเปิดโหม่งโคตรกากเลย ต่อให้มันเป็น meta ก็ตามครับ แต่ว่ามันไม่ไหวจริงนะ ถ้าเกิดเราอยากได้แบบ rank สูงๆ อยากจะขึ้นไปแชมป์ปงแชมเปี้ยนซูเปอร์แชมเปี้ยนอะไรก็แล้วแต่ผมว่า อย่างน้อยๆมันต้องรู้ แท็กติกเทคนิคการโหม่งเบื้องต้นก็ยังดีวะ ก็เลยเป็นคลิปนี้เอามาฝากกันคือตัวผมเนี่ยเล่นเล่นไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าอันนี้ ผมเปิดจนหัวพังอ่ะผมเปิดจนขึ้นแชมเปี้ยนอ่ะ <laughs> ผมเปิดยับยับอ่ะ มาดูแท็กติกนี้ไง สี่ สี่ สอง แบบเข้าใจไม่ยากนะ สี่ สี่ สอง เปิดโหม่งครับ ฉีกไอ ฉีกไอปีกสองข้างเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยผมกะว่าริมเส้นอย่างเดียวเลย ให้มันฉีกฉีกไปแล้วก็ไปเปิดให้ให้ถึงจุดที่กองหน้าวิ่งแล้วก็เปิด มันก็ดีนะแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าถ้าเกิดมันห่างกันเกินไปมันต่อบอลยากครับ ช่วง ในการ stream ครั้งที่สองเนี่ยวันที่สองเนี่ยสังเกตได้จากเสื้อ ที่ผมใส่ stream เนี่ยมันจะเป็นอีกเสื้อหนึ่ง คือผมจะบอกว่าผมเริ่มขยับปีกเข้ามาใกล้กว่าเดิมหน่อยนะ มองว่าเอ้ยพอเราเล่นชินแล้วอ่ะเราเอาต่อบอลเข้าไปใส่ก็ได้เหมือนกัน คลิปนี้เนี่ยไม่ได้จะตัดมาแต่จังหวะเปิดโมงนะ ต้องบอกว่าไอ้จังหวะที่มันไม่เปิดโมงอ่ะมันมีน้อยจริง ส่วนใหญ่จะเปิดแบบยับยับครับแล้วก็ หลังจากที่ผมเล่นเมตาเปิดโมงมาผม มีความคิดอย่างหนึ่งที่ คิดขึ้นมาเองนะคือตัวเปิดโมงเนี่ยเอาจริงๆอาจจะไม่จำเป็นต้องสูงก็ได้นะเว้ย แค่ว่าหาตำแหน่งดีๆอ่ะเพราะส่วนใหญ่เวลาเปิดไปมัน คือโอเคแหละมันจะมีจังหวะที่มันแย่งโมงแต่ส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นการฉีกไปโหม่งมากกว่าคือนักเตะบางคนที่มันไม่สูงอ่ะไม่สังเกตนะทำไมเปิดไปเมสซี่มันตัวนิดเดียวมันโหม่งได้บ่อยจังวะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมสซี่มันหาตำแหน่งดีเว้ย เรื่องโหม่งเนี่ยถ้ามันเข้าหัวเนี่ยเมสซี่ก็เมสซี่เถอะค่าโหม่งน้อยไม่น้อยไม่เกี่ยวผมว่าถ้ามันเข้าหัวแล้วแล้วก็นะหาย เมตาเปิดโหม่งเนี่ย มันดีขนาดนี้แล้วต้องเปิดว่ะ จะถนัดแผนอะไรก็แล้วแต่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ สอง ผมยังไงก็ยังแนะนำว่า ต้องเปิด ต้องเปิดครับผม มาดูจังหวะต่างๆกันบ้างเนี่ยสำหรับแผนนี้ครับ สี่ สี่ สอง แน่คู่เปิดโมงแล้วก็ยิงไกลแต่ยิงไกลเนี่ยผมว่ามันแท็กติกไหนมันก็ยิงไกลได้ครับเพราะฉะนั้นเราจะ ไม่พูดถึงเรื่องยิงไกลกันเยอะ มาดูจังหวะนี้นะพี่โดนะโหพี่โดปีนี้นี่ผมเปิดมาได้เขาแจ่มจริง ผมใช้วงหนึ่งแล้วผมยังรู้สึกเลยว่าพี่เขาเก่งจริงว่ะสำหรับโดครับรีวิวโดแบบนิดหน่อยเดี๋ยวนี้ก็เป็นดร็อกบาร์ยิงเข้าไปนะจากการทำเกมของพี่โด จังหวะนี้จะสวนกลับครับ ค่อยๆพยายามลำเลียงออกริมเส้นนะ จังหวะนี้เป็นการที่ริมเส้นแหละแต่ว่าเป็นกองหน้าได้บอลครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มละไอ้ดร็อกบาร์เริ่มละพอถึงจุดครับเปิดไปมันจะโค้งไปหากองหน้า เกือบทุกลูกแหละแล้วก็มงได้หรือมงไม่ได้ก็ ว่ากันอีกทีนึงแต่ถ้ายิงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เข้านะ ที่ผม stream เนี่ยเปิดมาโล่งๆยิงโอ้โหไปไหนก็ไม่รู้ แต่มงเนี่ยแทบจะไม่เหลือครับ เนี่ยมันมีจังหวะเล่นทะลุช่องได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราให้ชินกับแผนก่อน ต่อบอลก็ยังถือว่าเอามาผสมผสานได้ครับ ถึงเราจะชอบต่อบอลขนาดไหนก็ตามครับต่อบอลเป็นร้อยเป็นไม่ใช่เป็นร้อยเป็นสิบจังหวะครับมันเล่นยากอ่ะส่งบอลมันก็ไม่ใช่ว่าจะตรงอะไรมากถูกต้องไหม แล้วจะมาเล่นต่อบอลทำชิ่งครับมันเล่นได้ไหมมันเล่นยากว่ะเหมือนเราฝืนเนี่ย แต่เปิดโมงเนี่ยมันเล่นเล่นง่ายและใครเขาก็เล่นกันเนี่ยอย่างที่บอกครับหยุดถามเถอะว่าเมื่อไหร่จะเลิกเปิดโมงเปลี่ยนเป็นถามว่าเมื่อไหร่มึงจะเปิดสักที รับประกันได้อย่างน้อยก็ทำให้แรงน่าจะดีขึ้นนะ มาดูจังหวะนี้ก่อนนะเล่นพยายามทำชิ่งครับ พยายามหาอยู่เป็น ซี ดี เอ็ม มาติดเติมขึ้นมาครับมีจังหวะยิงไกลเนี่ยถ้าเกิดตัวเรามันเป็นตัวยิงดีๆก็ใส่ๆไปเถอะ แต่ถ้าออกริมเส้นได้ก็ออกริมเส้นครับวิ่งไปเปิดนะ ต้องดูจังหวะกองหน้าว่ะมันมันไม่เชิงว่ามีจุดเปิดนะแต่มันต้องดูจังหวะกองหน้าเราวิ่งครับ แล้วก็แผนตั้งรับเนี่ยผมตั้ง ไอ้บีบพื้นที่ให้ทางๆนะเพราะว่ามันจะช่วยป้องกันริมเส้นได้ดีครับ มันจะเป็นการทำให้แบ็คเราไม่หุบเข้ามานะ คือมันเป็นการสู้กันแล้วอะระหว่างคือผมเล่นแรงที่มันเป็นแชมเปี้ยนอะ มันเป็นการสู้กันแล้วว่าเราจะกันลูกริมเส้นได้ดีแค่ไหนเว้ย ถ้าเรากันได้เข้มๆเราก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะในเกมนั้น ก็วัดกันเรื่องลูกเปิดซะเป็นส่วนใหญ่นะ ส่วนเรื่องของบงของบอลก็เป็นประเด็นรองเหมือนกันเปิดโมงมันคือ the best อะ the best อะ number one อะณตอนนี้นะเท่าที่ผมรู้สึกเนี่ย ส่วน top ลง top rank อาจจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันออกไปยังไงเดี๋ยวก็มารีวิวเรื่อยๆนะถ้ามีแผนอะไรที่แบบเฮ้ยดีว่ะเจ๋งว่ะอะไรอย่างงี้ครับ ยังไงถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดถ้ามันมีคลิปนะ ส่วนรูปนักเตะย้ำอีกทีหนึ่งว่าอยู่ในเพจครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างมาดูจังหวะ สุดท้ายกัน ทำชิ่งกันตรงกลางมีพื้นที่แล้วเป็นเคสโปไอคอนเนี่ย จบจังหวะนี้เข้าไป กัดฟันซื้อมา สามหมื่น ล้านต้องบอกว่าแจมอยู่ครับพี่เขาแจมอยู่ อันนี้เป็นแผนที่อัพอัพมาล่าสุดนะ สังเกตจากรูปก็คือแผนนี้มันจะยืนชิดกันกว่าเดิมปีกไม่ถ่างขนาดนั้นแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะสี่ สี่ สองเปิดจนหัวพังนะเปิดจนหัวแดงไง ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้แล้วก็ตอนนี้เชลซีเหมือนจะได้กองหน้าใหม่ครับผมยังไงก็รอลุ้นกัน เจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมไลค์ Subscribe และกระดิ่ง เจอกัน